สวัสดีครับ เจอกันเป็นประจำครับสำหรับ Fan United News กับผมเปเรมี่ทางช่อง YouTube Fantasy 800 นะครับ ประเด็นในวันนี้ก็คือเรื่องราวของรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนครับของพลพรรคปีศาจแดงโดยย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นลิซันโดมาร์ติเนสครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ไป ล่าสุดก็มีการเผยรายชื่อมาแล้วว่า สาม นักเตะที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะเป็นใคร โดยไม่มีชื่อของลิชานะครับ ก็เป็น สาม รายชื่อต่อไปนี้ครับ เริ่มตั้งแต่คนแรกซึ่งผมยกให้เป็นตัวเต็งครับ คริสเตียน เอริกเซน ซึ่งในเดือนกันยายนเนี่ยปีศาจแดงมีโปรแกรมลงสนามทั้งหมด สี่ นัด คือ สอง เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่บุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ด พิชิตอาร์เซนอล สามหนึ่ง รวมทั้ง สอง นัดใน ยูเอฟ่า ยูโรปาลีกครับ แพ้เรอัลโซเซดัด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บุกชนะเชอริฟ สองศูนย์ นะครับ โดยเอริกเซนเนี่ย ก็ลงเล่นทั้ง สี่ เกม มีเต็มแมตช์ สาม นัดครับ แล้วก็เกมกับโซเซดัดเนี่ยลงเล่นแค่ครึ่งแรก ผลงานโดดเด่นครับ ได้รับตำแหน่ง Man of the Match นะครับ ทั้งเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ รวมไปถึงเกมกับ อาร์เซนอล และหลายคนก็ยกให้ผลงานโดดเด่น ในแมตช์ที่ชนะเชอริฟครับ เอริกเซนเนี่ย ลงตัวมากขึ้นเป็นลำดับโดยสไตล์การเล่นง่ายๆ แต่เปรียบด้วยประสิทธิภาพและเนียนตาครับกับ ตำแหน่ง กองกลาง หมายเลขหก บวกหมายเลขแปด ที่เขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมดุลแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง จุดเด่นคือจังหวะ ผ่านบอลที่มันมีมิติครับ นอกจากแม่นยำแล้วเนี่ยมันคมนะครับ อย่างเกม กับอาร์เซนอลเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับทั้ง สาม ประตู แล้วก็เป็นแอสซิสต์ให้มาคาแรชฟอร์ด แล้วก็เกมกับเชอริฟเนี่ย เขาก็เลือกจ่ายรอเวลา แล้วก็แทงให้เจดอนซันโชสังหารประตูเปิดกล้องนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับเอ็กเซนนะครับ และตอนนี้ก็เป็นนักเตะที่จะขาดไปไม่ได้แล้วสำหรับเอริกเทนฮากนะครับ ส่วนคนที่สอง เจดอนซันโชนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฟอร์ม เด่นสำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับ มีสองประตูครับผลงานหลักๆเลย คือประตูโทนที่ยิงใส่เลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ลูกที่ ทำให้นำ หนึ่งศูนย์ ในเกมกับเชอริฟ ซานโชเนี่ยตอนนี้ก็ปักหลักเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ถูกพูดถึงในโหมดที่ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางท้ายๆเกมกับเชลีฟก็ไปเล่นเป็นกองหน้า ก็น่าจะมีความลงตัวขึ้นเป็นลำดับเหมือนกับสภาพทีมโดยรวมนะครับ จุดที่อาจจะทำให้เขา ถูกพิจารณาน้อยลงเนี่ยก็คือ ทั้งเดือนกันยายนเนี่ยสี่เกมที่ลงสนามเนี่ย มีแค่แมตช์กับเชอรีฟที่ลงเล่นแบบ full time นะที่เหลือเนี่ย เป็นตัวจริงอย่างพรีเมียร์ลีกก็ลงเล่นแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับราวๆหกสิบกว่านาทีก็จะโดนถอดละแล้วเกมกับโซซิดัดก็ลงสำรองไปแทนอันโตนี่ในช่วงสิบเก้านาทีสุดท้าย ก็อาจจะเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและนั่นอาจจะทำให้ เสียงโหวตจากแฟนๆเนี่ยมันมันน้อยไม่ไม่ได้คับคั่งมากแต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมของเดือนกันยายนต้องถือว่าซานโชมีส่วนสำคัญสำหรับ ผลงานที่ดีของปีศาจแดงครับส่วนอีกคนก็เป็นลูกพี่ใหญ่ในแนวรับอย่างราฟาเอลวารานนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย ในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เนี่ยทุกนัดที่ วารานลงตัวจริงเนี่ยแมนจะชนะรวดนะครับ นะครับทั้งในลีกแล้วก็ยูฟ่ายูฟ่าลีกในเกมกับโซซิดาดเนี่ยเขาไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยในการกำกับในการบัญชาการแนวรับที่มันดูแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับก็ในมุมมองของผมคิดว่ายังไงเอริกเซนโดดเด่นที่สุดมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลนี้นะครับเพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก่อนจากกันก็ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนกด Subscribe ครับสำหรับ ช่อง YouTube Fantasy แปดร้อย ครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดนะครับข่าวสารความไหวของปีศาจแดงครับ